สวัสดีครับวันนี้มาต่อวงจรใบงานที่ 4 นะครับขั้นแรกต่อออกจาก terminal มาที่วาล์ว3/2แล้วก็ต่อจากวาล์ว3/2มาเข้าที่วาล์ว5/2ครับ แล้วก็ต่อออกจากวาล์ว5/2เพื่อเข้าไปใช้งานที่กระบอกสูบ แล้วก็เราต้องเอาลมจาก terminal
มันมีสี่ใช่ไหม
เอาลมจาก terminal นะครับ
มึงก็หนึ่ง นะ มึงก็หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองสาม
มา ใส่ตรงรู Z ตัวนี้ด้วย เรียบร้อยครับ นี่ครับวงจรแรกต่อไปอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมครับต่อออกจาก terminal อ้าวผมลืมปิดลมครับขอโทษ ต่อจาก terminal มาเข้าที่วาล์ว3/2แล้วก็ออกจากวาล์ว3/2มาเข้าที่ รูตัว Z นะครับอันนี้ต้องไปที่รูตัว Z นะครับ แล้วก็เอาลมจาก terminal ตรงตัว P ตรงนี้มาเข้าที่ตัว P ของวาล์วครับ แล้วก็รูลมออกไปใช้งานก็ต่อจากไฟงานฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ ฝั่งขวาก็ไปอยู่ทางด้านขวา ของกระบอกสูบ เนี่ยครับเรียบร้อย test การใช้งาน ฝั่งแรกเรียบร้อยฝั่งที่สอง เรียบร้อยครับ